สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงรถค่ะ วันนี้จะมาซื้อรถกันนะคะ <sighs> นะคะ ทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นโรงรถใหญ่มากมากับพ่อกับแม่นะคะ โรงรถค่ะ มาตอนนั้นเราไปทัวร์แอบไปดูข้างในมาแล้วค่ะมันมีรถคันหนึ่งที่พี่ซ่อมนะคะเป็นสีขาวมุกค่ะ วันนี้เราก็ลองให้แม่ของหนูขับนะคะ
อันนี้คือสีอะไรครับสี
นี่ค่ะแม่
จริงๆแล้วมันเป็นสีเบจ สีมิสครีมมันจะออกสีมิสครีม
นะคะ ก็เราจะรอไป กัน
เดี๋ยวรอก่อนลูก
เดี๋ยวเรารอก่อนค่ะเราก็ต้องรอ ตรงนี้อีกประมาณครึ่งปีนะคะ
นี่
ตีราคา
สีนี้ก็สวยนะ
หน่อย
ก็สีนี้
ถ่ายรูป
คือ เขาออกสีดำ
นะคะ ก็จะเป็นแม่พี่ที่จะมาลองขับนะคะ
เออใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นบูรสันมารีนาเนี่ยรถคันนี้เนี่ยค่ะที่พี่บอกว่า ดีที่สุดค่ะมันดีที่สุดค่ะพี่ชอบมาก
ได้
ขับเบาะรถได้ด้วย
ที่เป็นคะแนนแดงอย่างเดียว
นะคะ
ตัวนี้จะเป็นแบบ
แค่ดูร้อนกันหนาวมากเลยค่ะพี่พาไปชม
เป็นสี
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วแม่ก็อยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูรถคันนี้ก่อนเลยค่ะ ก็จะให้ดูเฉยๆนะคะใกล้ๆเฉยๆก็จะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปลองขับรถแล้วเสร็จแล้วก็ค่อยไปเยี่ยม ไปได้หรือยัง ไม่ทราบไปได้หรือยัง ไม่ทราบไปได้หรือยัง
เดี๋ยวรอเขาก่อนลูก
ต้องรอกันนะคะ
แต่ดูที่แม่ไปรอ
ต้องรอต้องรอต้องรอ โอ้ คันขับได้ดี
ไปเตะลง
ทุกคนชอบมาก ร้อนร้อน hot in the hot way
หรือว่าสังเกตกล่องของเรา
เป็นไงครับ เรื่องของ
อันไหน
กล่องของเราตรงกลางโชว์รูม
จะหล่น
อ๋อ
ไปได้หรือยัง ไปยัง ไปได้หรือยังเมื่อเช้า
เดี๋ยวรอก่อนลูกเราคิวต่อจากเขา
ป๊าป๊าถ้าเกิดคันนี้เสร็จแล้วเราไปได้แล้วใช่ไหม
อืมใช่
ต้องรอคิวก่อนค่ะต้องรอคิวต้องรอคิว แล้วก็จะ มาให้ดูรถคันนี้กันคือ เราจะให้มาดูรถคัน นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ให้ดูดีกว่าเอาไว้สะพาย จะมาถ่ายรูปกันเลยค่ะแชะ แชะล้อเล่นอันหลอก ทำไมประตูมันปิดอ่ะ อ๋อเปิดให้เข้าแล้ว
ตัวนี้มันจะทำให้เราเกิด
ประตูเปิดปิดมิดชิดแบบอัตโนมัติ
เวลาเราขับ
นะคะอันนี้ก็จะโอ้ my เอ้าทำไมมันเป็นแบบนี้ ที่เขียนรูปของพี่เอง มันเป็นควันอ่ะเหมือนมันตกอ่ะ
มันมีส่วน
ทุกคนเราก็จะ
แล้ว เนาะ จะเช็คได้ว่า ตัวอะไรจะเป็น
น่ารักกันเลย
แบบนี้
รู้สึกมันระบายสีกันสวยจังเลย คือกินข้าวนะคะ
มา ต้องกล่าว ก็คือ
นี่มันเปิดปิดอย่างนี้ขอแก้ว
ก็
ปิดได้เลย
ประกัน5 ปีแบตเตอรี่รับประกัน
ปิดสิ
warranty 5 ปีแต่50 ปี
ปิด
การันตีราคาขายก็
โค้ดตัวนอน มันไม่โค้ดตัวนอน
การันตีราคาขายหมายความว่า
เนี่ยอ๋อปิดแล้วปิดแล้วอ๋อยังไม่ปิดโอ้
โตโยต้าชัวร์ก็รถของเรา
นะคะ
เป๊ะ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 
ต้องออกไปไกลๆคนนี้
เขาจะตรวจสอบได้ว่ารถคันนี้
ขอกระดึบกระดึบมาหน่อยค่ะมาแอบถ่าย
ประวัติ เขาก็จะการันตีราคา
นะคะ ผมก็จะเข้ามา ต้องรอนะคะต้องรอนะคะต้องรอไปเรื่อยๆค่ะ
นี้ ที่มี
โอ้ หัวใจของพี่ยังอยู่นะ
โอเค
ว่าไปแล้วไปแล้วไปลองรถกันแล้วไปลองรถแล้ว
มันจะเสถียรกว่าเดิมมันคือเข้ามาแล้วครับ
ไปลองรถแล้วไปลองรถแล้ว นี่นะคะรถที่พ่อกับแม่จะมาคุยกันนะคะ
ถ้าสมมติว่าเราเตะปุ๊บเราต้องรอสัญญาณเท้าขึ้นใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เราเตะปุ๊บเนี่ยเราเอาเท้าออกได้เลยครับ
ขอรู้ก่อน
เตะ
อะไรอ่ะ
เราเท้าออกได้เลยครับนะฮะมันก็จะเปิดขึ้น นะฮะ
เขาเตะอ่ะ
สงสัย
รีวิว
ถ้าเตะกลับเตะกลับ
นะฮะ ครับแล้วก็เวลาเราปิดใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นปิดและล็อกเลยแต่ตัวนี้ผมปิดปกติแต่ถ้าจังหวะที่เราปิดอะครับแล้วมีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงนี้คุณพี่ไม่ต้องค้ำก็ได้นะครับบีบขอบยางขอบยางตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ทั้งสองฝั่ง
เตะกับ นะคะ แต่ สู้สู้
เวลาเราบีบคอยางปุ๊บ บีบคอยางมันก็จะหยุดนะครับ
กระจกก็เซ็นเซอร์ครับ รอบคันกระจกเซ็นเซอร์
กระจกเซ็นเซอร์ได้ครับมันจะเป็นกล้องรอบคันโดยเฉพาะเดี๋ยวผมให้ดูจากด้านใน
มันกระจกถ้าเกิดว่ามีอะไรมาขวางมันลงไหม
คือ
มันหนีบไหมกันหนีบมันถึงว่า
อ๋อกระจกเลื่อนขึ้น
กระจกเลื่อนกระจกข้าง
อ๋ออันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมหาคำตอบให้
เพราะว่า มีเด็ก
มีเด็กมีเด็ก
ในส่วนนี้
<laughs> เพราะแบบมีอะไรมาขวางแล้วมันจะ
อ๋อ
ลงป่ะมันน่าจะลงนะ แล้วเขาไปดูค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเชิญนะเชิญขับได้เลยครับ
ก็จะเป็น ไปลองขับกันเถอะ
ด้านหน้าเลยครับ
เราขอไปหลังนะ เอ้าเปิดไม่ได้อ่ะ
เขาต้องเปิดปลดล็อกก่อน
อ๋อเปิดได้แล้วทุกคนมาลองกันมาลองกัน
อืม
ไม่ใช่ขับไม่ได้หรอ
ตอนนี้จะเป็นแบบว่า parking อ่ะจะเป็นระบบเท้านะครับ
อุ้ยมี
เอาเบรกใช่ไหม
เหมือน ใช่ครับอ่าฮะ
ไม่อะไร ต้องขัด
จะต้อง
เหยียบเบรกแล้วกดตัวเอง
โตโยต้า เฮ้ย
สตาร์ทแล้วครับแอร์จะเป็น
อ๋อทำไมนิ่งนิ่งจังเลยไม่ได้ยินเสียง
อิสระนะครับ
อ๋อต้ารู้แล้ว
สตาร์ทเลย
เหมือนนี่ในทีวีที่ต้าดูไงช่องทับปี้โทสอ่ะเขาก็มีแบบนี้แหละมันจะมีคนแปลคำอ่ะต้องพูดอะไรอ่ะ
สามารถพูดกับ Siri ได้
ใช่ไง Siri ไง ต้าจำได้แล้ว
<laughs>
Siri ต้องพูดกับ Siri รถ
ลำโพง ลำโพงเป็น JBL นะครับ
ไม่ใช่รถคันเดียวกันเลยที่
อ๋อ แล้วดูกล้องดูยังไงรอบคัน
ทับปี้โทส
ดูกล้องอะไรเงี้ย
กล้องเหรอครับพี่ลองเหยียบเบรกแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังครับ
พูดกับ Siri ได้
อ๋อ
อ่ะอ่ะ
นะฮะ
นี่ต้าช่วย
หรือจังหวะเลี้ยวครับจังหวะเลี้ยวก็จะขึ้นเช่นกัน
ต้า นี่ต้าช่วยเงียบแม่ชัยอยากฟังพี่เขาอธิบาย
นี่อ๋อ
ครับ
นะคะ
นี่ค่ะดู
อ่าฮะ
อะไรก็ถอยหลัง
จะมี ด้านล่างนะครับมีมุมองศาอยู่ครับเราสามารถเลือกดูได้นะครับ ใช่ครับ นะฮะแล้วจังหวะที่เราขับเดินหน้าครับแล้วเราจะเลี้ยวเนี่ยมันก็จะขึ้นแสดงจอเหมือนกัน ขึ้นองศาการเลี้ยวฮะ
พูดกับซิริได้ด้วย พูดกับ Siri ได้ด้วย รถคันเดียวกันเลยกับท็อปปี้โทสอะ
แล้วอ๋อแล้วเวลาจะชนมันก็มีเตือนใช่ไหมข้างหลัง มีเตือนมีเซ็นเซอร์กันชนแล้ว
เตือน
รอ
หรือมีแค่รูปอย่างเดียว
อ๋อเตือน
ต้องรอกันกันต้องรอกันกันต้องรอกันกันต้องรอกัน
เตือนก่อนการชนเหรอฮะ
ใช่ใช่มี
มีด้านหน้าครับ
มีด้านหลังมีไหม
รอก็ต้องรอกัน
ด้านหลังมีด้านหลังมีแค่กล้องเดียว
มีแค่กล้องอย่างเดียว
อ๋อมีแค่กล้อง
ทุกคน
นะฮะ เออเดี๋ยวตอนขับรถอะครับก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะฮะแล้วก็ให้สังเกตจอครับ
ต้องรอต้องรอ รอต้อง
นี่อะไรลงมาอ๋อนี่ลงมา
อ๋อรู้แล้วที่ว่าตอนแรกก็สงสัยว่า moon กับ sun มันต่างยังไง moon มีแค่นี้แต่ถ้า sun มันจะมีทั้งนี่ปะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หรอแล้ว
เหมือนกันใช่
เหมือนกันแหละครับแค่ศัพท์
ต่างไง
เหมือนกัน
เรียกต่างกันครับ
แค่อะไรต่างกันนะ
ศัพท์เรียก
สับเรียก
ครับ
ปกติจะได้ยินอะไรแบบซันรู
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าโดย
ไปดูข้างหน้ากันข้างหน้าเป็นแบบ
ภูมิประเทศเราไม่น่าจะเป็นสรุปได้ <laughs> เขาเลยให้ตีเป็นมูลูป
อืมอันนี้เขาจะมีตลอดเลยเหรอ ไม่ถึงจอเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเหรอ
ฮะ ไม่ครับ
ก็เปลี่ยน home ได้
อ๋อเปลี่ยนเออเปลี่ยน
คุยลองคุยกับ Siri สิ
ไหนอะ ถ้าเกิดให้มันขึ้น
บาลองคุยกับ Siri สิ
ขึ้นอะไร
ต้องเชื่อมต่อ
ขึ้น
เฮ้ย
ต้องเชื่อมต่อระบบ T-Connect นะฮะลิงก์กับมือถือของเราเราสามารถคุยกับ Siri ได้
แล้วเบาะนี่มันปรับ
บอกปรับไฟฟ้าครับ
อันนี้เป็นศูนย์ซ่อมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่มีครบครับ
แล้วเมื่อกี้ทำให้เป็นจอแบบเห็นรอบทำไงนะ เมื่อกี้ยังเห็นรอบอยู่นะ
ต้องขับรถและขับรถและขับ
โดยปกติแล้วขับแล้วพอเข้าช่วง
อ๋อมันจะหาย
รถและขับรถและ
เลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวลองเปิดไฟเลี้ยวอะฮะ
แล้วก็ อ๋อเลี้ยวได้ถ้าเกิดสมมติเราไม่
ลง
อ่าฮะ
เปิดใช่ไหมไม่เปิด
ใช่ครับพอเลี้ยวปุ๊บมันก็จะแสดงบนจอ
ไม่เปิด
บรรยากาศข้างนอกฝนตกนะ
ต้องเปิดไฟเลี้ยวอะฮะ
ฝนตก
อ๋อ อ๋อ
เป็น ตรงนี้ก็มี
มันแถวแถวสุดท้ายใช่ไหมแถวนี้ไม่ใช่
รอ
ได้ครับแถวสุดท้ายก็ได้ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่ามันระบบอะไรนะที่แบบ ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวมันจะดึงไว้อะ
อ๋อ
เรารถคันนี้
เตือนก่อนเปลี่ยนเลนครับมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ตรงกระจกอะครับ
แต่มันต้อง ความเร็วต้องระดับหนึ่ง
ใช่ครับความเร็วต้องระดับหนึ่ง
เอา
ผมไม่แน่ใจว่ามีรถลูกค้าที่เราส่งมอบอยู่เป็นสีดำหนึ่งคัน ที่ในสต็อก
มันเงียบเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก
ข้างหน้ามันก็ดู
ระบบการทำงานจะเป็นระบบแปรผันนะครับก็คือพลังงานไฟฟ้านะครับ
โอ้แดดส่องสว่างมากเลย
ถ้าสมมติว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยแบตเตอรี่ต่ำกว่า 20% จะตัดเป็นน้ำมันทันที
อันนี้เลี้ยวออกได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้
ออกซ้ายได้ครับออกซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
นี่ที่ชอบปกติ
ตามลูกศรนะฮะ
นี่ถ้าดูนี่ดูนี่ถ้าดู
เออเออแล้วยังไงต่อนะคะเมื่อกี้นี้ระบบไป
ครับเลี้ยวซ้ายครับ
ไม่ต่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาตามลูกศร
เมื่อกี้ระบบแปรผัน
วิ่ง
ครับ เป็นระบบแปรผันแต่ถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่เนี่ยต่ำกว่า 20%จะตัดเป็นน้ำมันทันทีประมาณนี้ครับ
อืม
เครื่องยนต์ก็จะดังขึ้นมาหน่อย
แล้วเราดูตรงไหนอ่ะ มีบอกไหม
ใช่ครับจะมีบอก
ตรงไหนที่บอกแบตเตอรี่
มัลติฟังก์ชันฝั่งขวานะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าของเครื่องยนต์ทั้งหมดนะฮะเราสามารถเลือกหมวดได้ขับตรงไปก็ได้ครับ
นี่ค่ะต้นไป
ฟังก์ชันฝั่งขวาคือตรงไหนอะโหมดเนี่ยเหรอ
อ่าใช่ครับ
โหมด
ขับไปไกลมากเลย
ออกข้างบนครับ
โหมดเนี่ย ใช่ไหม
อ่านั่นแหละครับตรงกลางกดตรงกลางครับ ขึ้นไหมครับมันจะขึ้นจอ มัน
สิริ
ขึ้นไปแล้ว
ไม่ได้ขึ้นบนจอนี้ฮะมันจะขึ้นบนจอนู้น
อ๋อขึ้นตรงนู้น
ขึ้นไหน
ไม่มีอุปกรณ์เครื่อง
ตรงไหน
บลูทูธ
มีบอกว่า
ระหว่างนี้
เรดาร์พร้อมใช้งาน นี่คือรถรอส่งมอบนะหรือว่าอะไร นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือรถรอส่งมอบครับ
อะไรอะ
ไม่เสียงตื้นๆนี่คืออะไร
เบลฮะ
เบลของ
ไม่คาดเข็มขัดของช้าง
เบลของเนี่ยเหรอ
ครับ เดี๋ยวยูเทิร์นออกไปเข้าช่องสุดท้ายนะครับรถโคโรล่าคอร์สจะจอดฝั่งนู้น ถอยหลังกลับครับ
สูงมากเลยตรงนี้ก็จะมี
ครับแล้วก็เข้าเลนแรก
ที่วางขวดน้ำด้วย
ไหนก็ลองลงมาซิจะได้ไหม
ก็หยุดสิ
ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ อ๋อเป็น ตั้งด้วย แล้วนี่มันดูทีวีได้ไหมหรือไม่ได้
ถ้าจอดดูได้ครับ
ไม่มันถึงว่ามันต่อทีวีได้เหรอ
มันจะเป็นระบบเชื่อมถ้ารถจอดอะรถจอดอะดูได้นะครับภาพเกิดภาพเกิดเสียงเกิดแต่ถ้า
นี่เต้อยากคุยกับซีริแล้วอะ
เชื่อมกับอะไรเชื่อมกับ
ขับเนี่ย
สิ
YouTube เหรอหรือเชื่อม
ริ สิ
ครับ
เราจะมีสาย USB เชื่อมต่อกับมือถือนะครับอันนี้มันจะลิงก์กับตัว Wi-Fi มันจะเข้าอัตโนมัติ
ตรงไหน อันนี้เหรอ
นี่นี่แกะนี้
ไหนนี่
USB
อ๋อ
ตรงนี้เหรอครับในโรงจอด
นี่อยู่แถวเนี้ยครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีแล้วรถเขาเอาเข้าไปแล้ว
เห็นมีตะกี้นี่เหมือนเห็นเป็นสีขาวมั้ง
อืม
แวบๆนี่ไงสีขาวกับ
นี่เหรอ
สองคัน อันนั้น
แปลว่าเขาเอาเข้าไปแล้ว
แป๊บเดียวนะคะ
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทดลองขับให้รอบหนึ่งนะครับ
อืมอืมเสียงก็ดี
อืม ทดลองขับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มานั่งหลังเลยแต่นั่งกลาง
ได้ค่ะ
ฮะ ไม่มีการเสียงบลูทูธ
พอได้ขับแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ นิ่มดีมันก็เงียบดี นีต้านั่งดีๆ
ต้า
เดี๋ยวพี่เขาขับเร็ว
คันนี้กับคันเก่าไม่ทันต้าชอบคันไหน
อ่าฮะ
คันนี้เพราะว่ามันมีสิริไว้เพราะว่า
อันนี้เป็นของตั้งเลน อันนี้จะเป็น Eco
คันเดียว อันนี้มันคือคันเดียวกับทับบี้โทสเลยทับบี้โทสแค่เอาสีดำ
แล้วไอ้พวกเปอร์เซ็นต์ว่าอะไรเหลือเท่าไหร่
ฟังแม่อยากฟังพี่เขาอธิบาย
อันนี้ปิดแล้วนะครับคือปิด
ทับบี้โทส
Dynamic Radar Quick Control ตัวนี้นะครับ
แต่คันเก่าแม่ใหญ่กว่านะ
ส่วนตัวนี้เป็นการเปลี่ยนเลน
ไม่เอาคันนี้ได้ละ
นะฮะ
คันนี้น่ารัก
มัน ก็พับเบาะ
เตือนก่อนเปลี่ยนเลนถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย
ด้วย
มันก็จะถ้ามันจับเส้นได้มันก็จะไม่ดันแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวแล้วเราเลี้ยวเลยใช่ไหมครับ
อู้ พับเบาะก็แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวค่ะทุกคนจะเห็นตรงนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตรงนี้นะคะ
แล้วเรา
แล้วก็
เลี้ยวเลยเนี่ย แล้วเรดาร์มันจับเส้นได้
เปิด
มันก็จะหน่วงเข้า
โอเค คืออะไรกันแน่เนี่ยคืออะไรกันแน่
เดี๋ยว ขออนุญาตนิดนึงครับผมต้องการใช้ความเร็ว
แต่ตกลงเอารถคันนี้
ใช้ความเร็วนั่งคาดเข็มขัดด้วย
จีต้าจีต้านั่งดี
ต้องใช้ความเร็ว
คาดเข็มขัด
ๆอ่ะคาดเข็มขัดคาดเข็มขัด
จะถือให้หน่อย
จะได้รู้ จะได้รู้
ถือกล้อง
อืม
ก็ไอ้ที่ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แบตกี่เปอร์เซ็นต์คืออะไร
คาดเข็มขัดกัน หืม
แบตเตอรี่ล่ะครับ
ถ้าไอ้ตัวที่ว่าต่ำกว่า 20หรือมันไม่ได้มีโชว์อะไร
มา ตรงนี้อ๋อตรงนี้
นู่นนู่น
แค่ ถ้าต่ำกว่ามันก็ตัดก็เป็นน้ำมัน
เอาตรงนี้
อืม นีต้าควรจะหยุดแล้วก็